สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอีสานทุกคนนะครับเนาะ วันนี้ ก็ได้เปิดคลิปแบบ เขาล่มนะครับเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็พากันตัดหญ้า เตรียมโตวถ้า หากิน ก็สิ หลังตัดหญ้าแล้วก็จะพากันใส่เบ็ดกบนะครับเนาะ บ่มีหยังหลายครับ บรรยากาศของ หน้าผมก็ สิประมาณนี้นะครับเนาะ เขานี่บ่ค่อยมีหรอกครับ <laughs> หญ้าหลายแห้ง นะครับ อากาศเนี่ย ร่มรื่นครับ ครับร่มต้นหนาวนะครับเนาะ อากาศเย็นดี นี่ก็จะเป็น กระชังปลานะครับ เป็นปลาอนุบาล เพิ่ง ปล่อยได้บ่กี่อาทิตย์หรอกครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ มีปลาดุกปลาทับทิมปลานิลนะครับ เพิ่ง ให้อาหารไป ตัดหญ้าแล้วก็สิพากันใส่เบ็ดกบ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่าได้บ่ได้ ก็เพิ่ง ลองหัดเฮ็ดหัดทำนะครับในคลิป YouTube ขอกำลังใจจาก พ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับเนาะ จั่งค่อยพ้อกันครับ หลังตัดหญ้าแล้ว อากาศเย็นดีแฮงครับ ลมก็เย็นเย็น บรรยากาศได้แฮงครับ บิ๊ก นี่ก็จะเป็นบ่อหอยครับ หอยเชอรี่ ปู ปูนา ลุงเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ลุงกับป้า นี่ก็เป็นแปลงผัก ปีนี้พริกดกแฮงครับ เอ้ย ดกคักครับพริก งามแฮง ตอนนี้กำลังรกครับรกแฮง